สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรงที่ description แก๊ปจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ แก๊ปมีโปรโมชั่นการพยากรณ์ดูดวงประจำ สัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกายนมาบอกมาแนะนำนะคะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เป็นโปร ห้า คำถาม จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้า คำถามพิมพ์คำถามทิ้งไว้ แล้วแก๊ปตอบเป็นคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ หรือคลิปเสียงในบางกรณีนะ แต่ถ้าเป็นในเคสกรณีช่วง หนึ่งถึงเจ็ด สิงพฤศจิกายนนี้ ต้องบอกว่ามันจะเป็นโปรโมชั่นที่เหลือเพียง หนึ่งร้อย บาท และได้โทรคุยกับแก๊ปเป็นเวลา สิบ นาทีเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้สามารถทัก inbox หรือทัก ไอ ดี ไลน์ แม่หมอได้เลยนะคะ ช่วง หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกาพฤศจิกายน สองห้าหกสาม นี้นะคะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะว่าไพ่ความรักของชาวราศีมีนลัคนามีน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอ energy ด้วยค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี มีนลัคนามีนนะคะ The Hangman Two of Pentacles King of Cups King of Swords Knight of Pentacles The Death สิบดาบ เจ็ดเหรียญ แล้วก็ได้ไพ่สามเหรียญนะคะ โอเค จากพลังงานที่แม่หมอได้รับ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเรื่องราวความรักของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวของคุณเองนั้นน่าจะอยู่ในห้วงเวลาของความรู้สึกที่มันไม่เหมือนเดิม หรือตัวคุณเองนั้นกำลังอยู่ในห้วงเวลาของความสุขที่คุณไม่ได้ต้องการความสุขจากใคร เหมือนในช่วงนี้ชาวราศีมีนลัคนามีน เหมือนคุณค้นพบแรงบันดาลใจในการที่คุณอยากอยู่คนเดียว หาอะไรคนเดียว ทำอะไรคนเดียวไหมอะนะคะ แก้ขอไพ่ขยายหน่อยสิ อะไรคือความทุกข์ใจที่ชาวราศีมีนลัคนามีน คุณ แบบ คุณดาวมากเลยอะในช่วงเนี้ย แต่คุณก็มีหลายอย่างให้ทำนะ ไพ่ขึ้นแต่เหมือนคุณดาวกับ เรื่องรักๆใคร่ๆจังเลยในเดือนนี้ แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ The Hermit มีไพ่ของชาวราศีกันปรากฏ สี่ถ้วย คุณเพิ่งเลิกกับแฟนหรือเปล่าเนี่ย นะ อืม ชาวราศีมีน มันเหมือนไพ่ขึ้นบอกแกว่าเหมือนคุณเพิ่งเลิกกับแฟน หรือคุณไม่ได้ดั่งใจในความสัมพันธ์หรือความหวังในเรื่องราวของความรักที่คุณคาดเอาไว้ จนมันเป็นความรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนคุณอยู่คนเดียวไพ่ขึ้นชัดเจนมาก เหมือนคุณเพิ่งอกหักยังไงไม่รู้เนาะชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณอกหักกับเรื่องราวความรักที่มันเกิดขึ้น แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าในความโชคร้ายที่คุณกำลังจมอยู่กับ ความเจ็บปวดที่คุณคาดหวังกับบางสิ่งบางอย่างจากคนรัก คู่รักของคุณนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณหวัง คุณก็เหมือนกับ ไปโฟกัสที่เรื่องอื่นแทน ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณโฟกัสอะไรคะ แก้ขอไพ่หน่อย แต่เหมือนไพ่ขึ้นนะว่า คุณจบความสัมพันธ์ได้ไม่นานนะ เดี๋ยวคุณก็จะมีคนในมีใครเข้ามาในชีวิตคุณนะ แต่เป็นคนที่คุณไม่ได้อยากได้อะ คุณมีโอกาสที่เหมือนแบบ เลิกรากันแล้ว ไม่นานเดี๋ยวก็จะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตอะนะคะ ตอนนี้คุณโฟกัสอะไร ชาวราศีมีน เก้าถ้วย The High Priestess สี่เหรียญ เจ็ดถ้วย อ๋อ The Tower แล้วก็ได้ไพ่ True อ๋อ แก็บเก็ตละ ถ้าในตอนเนี้ย ถ้าคุณมองเรื่องความรักอะ คุณมองว่าคุณไม่อยาก อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันค่อนข้างเหนื่อย หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณต้องเป็นความสัมพันธ์ลับๆ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนให้กับเขาคนนั้น คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการแล้วไอ้ความสัมพันธ์ที่คุณต้องไปเป็นตัวเลือกหรือคุณต้องไปเป็นตัวสำรอง หรือ ในระยะนี้คุณอาจหรือคุณอาจจะเพิ่งผ่านความรู้สึก หรือเรื่องราวอันโหดร้ายมากๆ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองนั้นเพิ่งจะเอาตัวเองหลุดออกจากวงโคจร ของความสัมพันธ์ที่คุณน่ะไปเป็นตัวเลือกของเขา ในขณะที่เขามีใครอีกคนในความสัมพันธ์ หรือเขามีตัวตัวจริง ตัวตนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า นะคะ อืม มันไพ่ขึ้นอย่างนั้นน่ะ ว่าแบบคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นแล้ว แล้วชาวราศีมีนลัคนามีนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ต้องการความรักในรูปแบบไหนคะ แก้วขอไพ่ด้วยค่ะ แปดไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า Queen of Cup หนึ่งดาบ ตอนนี้คุณยังไม่ต้องการนะความรักอะนะ อ่า มันไพ่ขึ้นว่าคุณยังไม่ได้ต้องการความรักกันนะ แล้วเหมือนไพ่ขึ้นว่าคุณสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้ แล้วอยู่ได้ดีด้วย อยู่ได้ดีมาก บางครั้งเหงาบ้าง แต่คุณก็สามารถจัดการตัวเองได้ด้วยการที่แบบไปหากิจกรรมนู่นนี่ทำ คุยกับเพื่อนบ้าง ทานข้าวกับเพื่อนบ้าง หรือว่าไปอะไรบ้างอะนะคะ แก๊ปเลยมีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้โฟกัสกับมันสักเท่าไหร่นะ กับเรื่องราวความรักอะไรขนาดนั้นน่ะนะคะ เหมือนคุณเฉยๆอะ อกหักแหละ แล้วก็ไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบนั้นน่ะ เหมือนแบบตอนนี้อยู่คนเดียวได้ ไม่คาดหวังอะไร คุณต้องการที่จะอยู่คนเดียวก่อนสักพัก ให้เวลากับตัวเอง รักษาตัวเองในทุกๆเรื่องนะคะ แก้วขอไพ่หน่อยค่ะ แล้วอย่างนี้ ชาวราศีมีนลัคนามีน ไพ่ต้องการบอกอะไรอีกไหม คุณก็ยังไม่ลืมคนเก่าที่เพิ่งเลิกลากันไปอะเนาะ เออ ยัง ยังไม่ลืมหรอก แต่ถ้ากลับมาก็ไม่เอา อืม มันคุณ แต่มีพลังงานธาตุลมนะ เหมือนคุณมีความรู้สึกว่า คุณยังไม่ลืมหรอก คุณก็ยังคิดถึง แล้วก็ยังคง แก๊ปต้องใช้คำว่ารักเลยนะ ได้เสมอกับคนเก่า แต่คุณมีความรู้สึกว่า ถึงกลับมามันก็ไม่เหมือนเดิมอะ เหมือนคุณมีลางสังหรณ์บางอย่างว่าเขาจะกลับมายังไงไม่รู้เนาะ อืม แก๊ปขอถามไพ่หน่อยสิคะ เขาคนนั้นจะกลับมาหาชาวราศีมีนไหม ลัคนามีนไหม ถ้าคุณคิดถึงเขาขนาดนั้น แล้วคุณก็เตรียมคำตอบไว้อยู่แล้วว่าถ้าเขากลับมาคุณก็คุยนะ คุณคุยแต่คุณมองว่าแบบ ความรู้สึกมันคงไม่เหมือนเดิมอะ แต่เหมือนคุณก็มีคำถามในใจว่า เขาคนนั้นจะกลับมาไหมอะ คนที่เขาแบบ ไม่ค่อยแคร์ใครอะ แล้วเหมือนเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะยังไงไม่รู้เนาะ เออ นะคะ เขาจะกลับมาไหมคะ The Wheel of Fortune Queen of Swords หนึ่งเหรียญ สิบเหรียญ The Hierophant แล้วก็หนึ่งถ้วย แก๊ปมองว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมานะคะ แต่ยังไม่ใช่ในเดือนหน้า ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ แต่แก๊ปมีความรู้สึกว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมามากๆ แต่เป็นการกลับมาที่เหมือนแบบว่า The Hierophant ซ่อนอะไรเอาไว้คะ อะไรคือการกลับมาที่ ที่ดูเหมือนมีอะไรอะ The Hierophant ซ่อนอะไรเอาไว้คะ เขากลับมาทำไม เขามีนัยยะอะไรซ่อนเอาไว้ แต่ไพ่ขึ้นว่าเขามีโอกาสกลับมาสูงมาก มากๆ สี่ไม้เท้า Queen of Pentacles The Devil สามดาบ The Sun อ๋อ แกมองว่าเขาน่าจะกลับมา เพราะว่าเขาไปไม่รอดในความสัมพันธ์นั้นน่ะนะคะ กับคนของเขายังไงก็ไม่รู้ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่มีใครรับความเป็นเขาได้เท่ากับชาวราศีมีนลัคนามีนแล้วแหละ แรกๆเขาจะกลับมาเชิงเพื่อนก่อน ชวนคุยนู่นนี่นั่นนี่นู่น แล้วก็เริ่มปฏิบัติการแบบ เออ จริงจัง รื้อฟื้นถึงความเก่าๆ รักเก่าๆ แล้วมันคุณก็จะแบบแพ้ตรงนั้นของคุณที่เขาทำด้วยอะนะคะ อ่า ที่เขาคนนั้นทำใส่คุณนะนะ จนมันกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มัน มันจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะไหนคะ เมื่อไพ่ขึ้นว่าคนคนนั้นมีโอกาสที่จะกลับมาง้อคืนดี เพราะว่าไปไม่รอด แล้วก็กลับมาง้อคืนดี ชาวราศีมีนลัคนามีนแบบหมดท่าเลยแบบ ถ้ากลับมารอบนี้บอกเลยเขา เขาไม่ไปไหนแล้วนะ เขาหยุดละ เขาหยุดที่คุณละอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นการหยุดที่แบบ ก็ไม้เหมือไม้เมากันอีกอะ ก็ทะเลาะกันบ่อยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ แต่ก็เลือกที่จะอยู่อะเนาะอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แก้ขออภัยเลยค่ะ ติดมาสองใบหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวแก๊ปค่อยเปิดนะ แก๊ปขออีกสำรับหนึ่ง เขาจะกลับมาในลักษณะไหนคะ ขออัญเชิญไพ่ครูพระพิฆเนศทั้งสองสำรับด้วยค่ะ ลักษมีคณปตินะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Divine Support อืม ในความรู้สึกแก๊ป แก๊ปมองว่าการที่เขากลับมาเนี่ย มันจะเป็นการกลับมาที่เหมือนต้องใช้เวลามากๆ คุณก็ยังไม่ไว้ใจในความที่เขาก็มีใครหลายคนในเวลาเดียวกันอีกอยู่ดีอะนะ และคุณก็มีความรู้สึกว่าการกลับมาต่อให้คุณมั่นใจว่าเขาจะปรับปรุงตัวหรือเปลี่ยนแล้วหรืออะไรก็ตามแต่ หรือคุณจะแพ้ใจในการร้องขอหรือคุณสงสารเขาก็ตามจนให้โอกาสเขาอีกครั้ง แต่สุดท้ายแก๊ปต้องชื่นชมชาวราศีมีนลัคนามีนเลย ว่าคุณอาจจะ move on move on จากเขาไม่ได้ก็จริง แต่ในการที่คุณ move on จากเขาไม่ได้ แต่หน้าไพ่ก็ขึ้นว่าคุณก็เลือกที่จะอยู่เป็นกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แล้วคุณก็เลือกที่จะอยู่กันแบบนี้ แบบไม่ได้ต้องระแวงอีกต่อไป แต่คุณอยู่กับแค่วันพรุ่งนี้ แล้วถ้าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้น หรือจะมีใครอยู่หรือจะมีใครไปไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขา คุณจะไม่กลับไปเสียใจในแบบรูปแบบเดิมอีกแล้ว เพราะคุณมีความรู้สึกว่า คุณอยู่เป็นกับความสัมพันธ์นี้แล้วเรียบร้อย เพราะคุณทำใจได้ระดับหนึ่งแล้ว นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนเจ้าขา สำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้ว ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะ สำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ ไม่ใช่คลิปใดๆทั้งสิ้น อ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละ จะคลิปไม่ใช่สิ่งใดๆทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ เอ่อ วันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้ เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะ แล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะ แก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขาย ขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้น แต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลย เพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิด หรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะ ดังนั้นวันนี้ แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะ ได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะ แก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดียหรือว่าสายฮินดู อันนี้เป็นกำยานสีแดง กลิ่นฟลอร่านะคะ จุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไง เวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆ มันกลิ่นผลไม้รวม ย้ำนะคะ แก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะ แก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะ ต้องบอกก่อน ว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะ ไม่ได้ขายกำยานไทยนะ ดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอม คนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะ แก๊ปจะบอกให้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะ ถามว่าบูชาอะไรได้บ้าง สายพระแม่เลยค่ะ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี เอ่อ พระแม่ศรีมหากาลี พระแม่ทุรคา พระแม่สุรสวตี ก็ได้นะคะ หรือว่าสุรสวดี ก็ได้ พระแม่ พระพิฆเนศได้ไหมคะ แก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะ แต่สำหรับแก๊ปใช้ได้ จุดละปังมาก ยันทุกวันนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะ เป็น ไลน์ แอดนะ เป็น คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็สั่งได้ ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละ หกสิบ บาทนะคะ แพคเกจจิ้งเป็นอย่างดี ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทด้วยนะ นะคะ สามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยกำยานอินเดียแท้นะคะ แบ่งๆกันไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆยอด subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย